อันนี้เป็นไม้กระดานครับไม้กระดาน เอาไม้กระดานวาง อ้าวยังมีอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> แม่หาอุปกรณ์ให้เล่นตลอดเลย เดินไปหาอีกแล้ว ใช้กลวยนี่แหละ นี่ ยังเล่นได้เห็นไหมขนาดกลวยจราจรอ้าว แม่ โอ้อ้าวมาอีกแล้ว โอ้โหขนอุปกรณ์ มาให้แสดงตลอดเลย อันนี้พูดซีหรือเปล่า <laughs> โอ้โหวันนี้น้ำหนักไม่ใช่เล่นด้วย เอา วางไว้ที่หน้าผาก เอาจับเต้าวิ่งไปเอาอีก วันนี้ไม่ต้องเลิกกันแล้ว โอ้นี่สุดยอดแล้ว เอาปรบมือครับ มาอีกแล้ว <laughs> โอ้แบกเก้าอ้าวแบกเต้ามาเลยเที่ยวนี้ โอ้ มาที่ดีๆปรบมือหน่อยปรบมือ ชิ้นสุดท้าย เขาบอกชิ้นสุดท้าย <laughs> โอ้โหน้ำหนักมากกว่าอีกอ้าว อ้าว ตกลงกันได้ดี <laughs> เชิดสิงโต <laughs> เอาตบมือหน่อยแม่ไม่บอกจะได้ให้ตีจังหวะกองให้ นี่นะครับความสามารถไม่อย่าลอกเลียนแบบ <laughs> นี่ ความสามารถเฉพาะตัวโอ้โหน้ำหนักไม่ใช่เล่น ปรบมือดังๆครับ กายกรรมแนวตลกอึ้งทึ่งเสียวนะ มาอีกแล้ว จากรายการ Thailand Got Talent โอ้ย นี่เอาบังเกอร์มาเลย งงสิท่า งงสิท่า โอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ปิดเพลงเลยครับ
ปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลง
ปิดเพลงเลยครับขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณในเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณมากครับ การแสดงชุดต่อไปนี้ ผมจะนำบังเกอร์อันนี้ วางบนหน้าผาก โดยไม่มีการตกหล่นแต่อย่างใด หรือไม่อย่างไร อีกอย่างหนึ่งครับ ระหว่างทำการแสดง ขอความกรุณาทุกท่าน อย่าเพิ่งปรบมือ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอให้ผมทำได้ก่อนแล้วค่อยปรบมือครับ โอเคครับ ก่อนทำการแสดงผมถามสักนิดหนึ่ง ในบริเวณนี้ วัดกับโรงพยาบาลอะไรอยู่ใกล้กว่ากันครับ ใจคอจะพาไปวัดให้ได้ ไม่รักษาตัวกันเลย โอเคครับจะไปวัดหรือโรงพยาบาลดนตรีมา
เพลงเพลง อ้าว ดนตรีดนตรีดนตรี music เฮียสมปอง ดนตรีเฮียสมปองไปเอาไม้ดิไปเอาไม้แล้วบอกว่าดนตรีเปิดเขา
โอเคขอบคุณครับ ไม่รับให้ดีหรอก การแสดงของผมยังไม่จบเพียงเท่านี้ ผมยังหน้าด้านเล่นต่อไป เชิญชมครับดนตรี
ยังไม่จบนะครับเขาบอกจะด้านเล่นต่อไป อันนี้เอาไม้ไปมันเลื่อนได้มันเลื่อนได้ สนุกแล้วอ้าว นี่เดี๋ยวดูการเลี้ยงตัว เฮ้ยใจเย็น โอ้โหมันแสนลำบากยากเย็น นี่ แหมเลี้ยงตัวยากแล้วจะถอดห่วงได้อีกนะครับ อย่า เดี๋ยวส่งบิน นี่นะครับออกรายการมา100 กว่าครั้งแล้วนะครับนะ บางท่านก็คงจะได้ชมทางทีวี เนี่ยทีมงาน Chinese -sows ครับปรบมือครับสักครั้งหนึ่ง
ปิดเพลงครับ โอเคครับ ขอขอบคุณในเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ การแสดงเมื่อสักครู่นี้ มีอุปกรณ์ที่อันตราย ขอเตือนน้องๆหนูๆครับ จำให้ขึ้นใจ อย่านำไปเล่นที่บ้านเป็นเด็ดขาด ให้ไปเล่นที่บ้านเพื่อน เพราะบางทีผู้ปกครองเพื่อนเราไม่อยู่บ้าน แอบเล่น คนป่าคุยเสียงดังเนี่ย มันแหกเป็นละมั่งเลย ทุกอย่างต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองครับ สุดท้ายก่อนจากกัน ผมขอทิ้งท้ายอะไรสักนิดหนึ่งเพื่อทุกท่านจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ม้าที่ว่าเร็วแล้ว ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ